บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง พระสัญญาเรื่องการบังเกิดของพระคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากมหาจักรพรรดิซีซ่าออกัสตัส ให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้จดทะเบียนสำมะโนครัว เมื่อคิรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งปวงต่างคนต่างได้ไปขึ้นทะเบียนยังเมืองของตน ฝ่ายโยเซฟ ก็ขึ้นไปจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีถึงเมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮมแคว้นยูเดียด้วยเพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายของดาวิด เขาได้ไปกับมารีที่เขาได้มั่นไว้แล้ว เพื่อจะขึ้นทะเบียนและนางมีครรภ์ เมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะประสูติบุตร นางจึงประสูติบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้าเพราะว่าไม่มีที่ว่างให้เขาในโรงแรม คุณผู้ฟังครับ การประสูติของพระเยซูที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ได้ถูกพยากรณ์ไว้ในพระธรรมมีคาบทที่ห้าข้อที่สอง นอกจากคำพยากรณ์นี้แล้วพันธสัญญาเดิมยังมีคำพยากรณ์อื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับการประสูติและ พระชนชีพของพระองค์ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบสี่กล่าวว่า หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล ยิ่งกว่านั้นพระคริสต์จะนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ และประทานการรักษาอย่างอัศจรรย์นอกจากนี้ในพระธรรมอิสยาห์เราได้อ่านเกี่ยวกับการทนทุกข์ของพระเยซู และพระประสงค์ของพระองค์นั่นก็คือ ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่านที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น ก็ให้เราหายดี คุณผู้ฟังครับ เสคาริยาได้พยากรณ์เหตุการณ์ในวันอาทิตย์ทางตาลไว้ดังนี้ว่า กษัตริย์ซึ่งหมายถึงพระเยซูนั้นได้เสด็จมาทรงอ่อนสุภาพและทรงลาทรงลูกลา และอีกครั้งที่ในเสคาริยาได้พยากรณ์ถึงการทรยศของยูดาส ในท้ายที่สุดแล้วอาณาจักรของพระคริสต์จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ ในเดือนพฤศจิกายนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง จอห์น ดับเบิลยู มอชชี นักฟิสิกส์ได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีเหตุผลที่จะสรุปว่า เด็กชายหญิงทั่วๆไปไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอย่างเชี่ยวชาญได้ คุณผู้ฟังครับ คำทำนายของมอชชีดูน่าทึ่งในเวลานั้น แต่ก็พิสูจน์แล้วว่าแม่นยำอย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียวนะครับ ทุกวันนี้การใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์มือถือเป็นหนึ่งในทักษะแรกเริ่มที่เด็กต้องเรียนรู้ คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่คำทำนายของมอชชีเป็นความจริง แต่ก็ยังมีคำทำนายที่สำคัญมากกว่านั้นมาก นั่นก็คือคำทำนายในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการเสด็จมาของพระคริสต์ ตัวอย่างเช่น ในพระธรรมมีคาบทที่ห้าข้อที่สองประกาศว่า โอ เบธเลเฮม เอฟราธา แต่เจ้าผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเรา เป็นผู้ที่ปกครองในอิสราเอลดั้งเดิมของท่านมาจากสมัยเก่า จากสมัยโบราณกาลนะครับ พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาบังเกิดที่เบธเลเฮมหน่วยเล็กน้อย ทรงประทานเครื่องหมายว่าพระองค์ทรงสืบเชื้อสายจากราชวงศ์ของดาวิด คุณผู้ฟังครับ พระคัมภีร์เล่มเดียวกันที่ทำนายอย่างแม่นยำถึงการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซู ก็ยังได้สัญญาถึงการเสด็จกลับมาอีกครั้งของพระองค์เช่นกันนะครับ พระเยซูทรงสัญญากับสาวกกลุ่มแรกว่าจะทรงเสด็จกลับมาหาพวกเขา คุณผู้ฟังครับ คริสต์มาสนี้เมื่อเราได้ใคร่ครวญข้อเท็จจริงที่ทำนายไว้อย่างแม่นยำเกี่ยวกับการมาบังเกิดของพระเยซู ก็ขอให้เราได้ตระหนักถึงพระสัญญาที่จะทรงเสด็จกลับมาด้วย และยอมให้พระองค์ทรงเตรียมเราให้พร้อมสำหรับช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้พบพระองค์หน้าต่อหน้า และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะตอบสนองโดยการนมัสการอย่างไรในการมาบังเกิดของพระคริสต์ซึ่งเป็นจริงตามคำพยากรณ์ และพระสัญญาของพระองค์ที่จะเสด็จกลับมาเพื่อเราส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาผู้ทรงรักพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มีจิตใจที่สำนึก และขอบพระคุณพระองค์อย่างล้นเหลือในการบังเกิดของพระเยซูและในภารกิจแห่งการช่วยกู้และการไถ่ของพระองค์ และขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะเสด็จกลับมาหาข้าพระองค์อย่างแน่นอน จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามและฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทรงเป็นพระเจ้าในเมืองฟ้าเสด็จมาบนโลกใบนี้เกิดจากหญิงสาวชื่อมารี คือสตรีหญิงพรหมจรรย์ คลอดทารกน้อยบนรางหญ้าทรงพระนามองค์พระเยซู กำเนิดในโลกที่อดสู เป็นพระผู้ช่วยคนพ้นภัย เป็นความรักขององค์พระคริสต์สละชีวิตเพื่อไถ่บาปคน จะร่ำรวยหรือแม้ยากจนมนุษย์ทุกคนทุกชาติภาษา พระเยซูช่วยคนทุกใจ ทรงห่วงใยผู้ที่ทุกข์ทน ช่วยคนบาปพ้นความมืดมน ช่วยทุกคนพ้นมรณา พระเจ้าทรงรักทุกคนบนโลกใบนี้ สละหมดทั้งชีวิตจากสวรรค์ลงสู่โลกา ทิ้งความสบายเบื้องบนเกิดเป็นคนนอนบนรางยา สุดท้ายต้องสิ้นชีวา มรณาบนไม้กางเขน พระเยซูสิ้นลมหายใจ นำศพฝังไว้ในอุโมงค์ ล่วงเวลาสามวันผ่านพ้น พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย พระเยซูฟื้นคืนพระชน ช่วยทุกคนพ้นบาปพ้องภัย เป็นพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด ทรงมีชัยเหนือมรณา พระเจ้าทรงรักทุกคนบนโลกใบนี้ สละหมดทั้งชีวิตจากสวรรค์ลงสู่โลกา ทิ้งความสบายเบื้องบน เกิดเป็นคนนอนบนรางยา สุดท้ายต้องสิ้นชีวา มรณาบนไม้กางเขน พระเยซูสิ้นลมหายใจ นำศพฝังไว้ในอุโมงค์ล่วงเวลาสามวันผ่านพ้น พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย พระเยซูฟื้นคืนพระชน ช่วยทุกคนพ้นบาปพ้องภัย เป็นพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด ทรงมีชัยเหนือมรณา ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นใคร ลองเปิดใจต้อนรับพระองค์ เสด็จเข้ามาในใจของตน ชำระพ้นบาปที่ผ่านมา ใครเหนื่อยล้ามาหาพระองค์ พระเจ้าทรงประทานกำลัง ให้หัวใจได้มีความหวัง เป็นพลังสู่ชีวิตใหม่ ใครเหนื่อยล้ามาหาพระองค์ พระเจ้าทรงประทานกำลัง ให้หัวใจได้มีความหวัง เป็นพลัง สู่ชีวิตใหม่